อ่ะตัดกลับมาที่โจ้ที่เรารู้ตัวตนดีกว่า
อืม เออ โจ้ที่เป็นข่าว
ผู้กำกับโจ้เฟอร์รารี่
เออ
ผู้กำกับโจ้เฟอร์รารี่นะ
อ่ะ คนนี้เป็นข่าว
เป็นนักสร้างภาพนะ
อืม
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเข้าไปเรียนหลักสูตรจิตอาสา รุ่น สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
แกก็ดิ้นรนของแกแกก็วิ่งทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนหลักสูตรจิตอาสา
Connection อืม
ในสุดก็ได้เข้าไป
เรียนรุ่นสอง
เรียนจิตอาสารุ่น สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นไหม
ค่ะ
ปรากฏว่า เพื่อนร่วมรุ่นน้องร่วมรุ่นผู้ใหญ่ร่วมรุ่น
อืม
จิตอาสา สองทับหกหนึ่ง ถูกอ้างชื่อกันเป็นแถวเลย
อืม
ถูกอ้างชื่อเป็นแถวเลย ไปดูชื่อแต่ละคนไหมอ่าไปดูสิครับคือคือคือ
อืม
คนที่เข้าไปเรียนหลักสูตรจิตอาสาเนี่ยในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีการแยกเป็นกลุ่มย่อยๆ
อ๋อ แบ่งกลุ่ม
ปรากฏว่าผู้กองผู้กำกับโจ้เฟอร์รารี่เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่สองวงเล็บสอง
วงเล็บสอง
มทบสิบเอ็ดกทม
ค่ะ
ในกลุ่มนี้โดยธรรมชาติเขาจะคละกัน เล็กกลางใหญ่
อืม มีทุกเจนทุกรุ่น
ทุกเจนทุกรุ่นและทุกตำแหน่งทุกยศ
อืม อืม
อย่างเช่นลำดับที่หกก็จะเป็น
อืม
พลขับรถวิทยุ อย่างเช่นลำดับที่เจ็ดก็จะเป็น เจ้าหน้าที่กองบัญชาการของตำรวจราชองครักษ์
อืม
อย่างเช่นลำดับที่แปด นี่ไง
เออ
ลำดับที่แปดชื่อ พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
อ่า
สมัยปีหนึ่งหกนั้นยังเป็นผู้การกองปราบ
อืม
ปรากฏว่า
ปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งอืม
เอาโทษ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 หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งประธานโทษ
อืม ค่ะ
สมัยปีหกหนึ่งนะ
เป็นผู้บังคับการปราบปราม
รองก้อง พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชยังเป็นแค่ผู้การ
ใช่ ผู้บังคับการปราบปราม
กองปราบ และเข้าไปเรียนจิตอาสารุ่นนี้พอดี
รุ่นเดียวกัน
ขยับไปที่อันดับสิบสิครับ
อันดับสิบนี่เลยค่ะ รองผู้กำกับการหนึ่งค่ะ
ชื่อ
พันตำรวจโททิติสันค่ะ อุทธนผลค่ะ
นี่ไงนี่
อืม
สมัยปีหกหนึ่งนะ
เขาอยู่กองบังคับการตำรวจปราบปรามใช่ไหม
สมัยสมัยปีหกหนึ่งนะโจ้เฟอร์รารี่ยังเป็นแค่รองผู้กำกับ
รองผู้กำกับการหนึ่ง อืม
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยาเสพติดใช่
เป็นคนโปรดของท่านสมหมายกองวิสัยสุขนะ
อืม
และก็เป็นคนที่ท่านชินภัทรสารสินก็ก็เอ็นดูพอสมควร
ก็ไว้วางใจเชื่อฝีมืออ่ะ
ก็ก็ก็โอ้ยแกหวานเจี๊ยบนะ
อืม
เวลาเข้าหาผู้ใหญ่นี่เนียนไร้รอยต่อ
อืม
นะโอเค
อ๋อ นี่เพื่อนร่วมรุ่น
เห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ก็เอาความเป็นจิตอาสารุ่นสอง
ค่ะ
แล้วก็เอาชื่อของเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยไปทำอะไรต่อมีอะไร
อืม
ห่มหนังเสือเลย
โอ้
โดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่รองก้องก็ไม่รู้เรื่อง
อืมค่ะ
รองก้องก็ไม่ได้สนิทอะไรด้วยเลย
อืม เผอิญเรียนรุ่นเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกันเท่านั้นเอง
อืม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 